3 เทคนิคที่จะทำให้นักกีฬาหลงรักตัวเองแบบที่ไม่รู้ตัว คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้เพื่อเวลาคุณท้อคุณถอย คุณรู้สึกบั่นทอนในชีวิตของการเป็นนักกีฬา คุณเริ่มจากอันนี้เลย อันแรกคือการใช้คำพูดที่ใช้ปากในการพูด พูดที่ให้กำลังใจตัวเอง ฉันรักตัวเองนะ ว้าว หรือฉันทำได้ดีที่สุด ฉันเล่นได้เจ๋งที่สุด และฉันเก่งที่สุดในสนามนี้ นี่คือการให้กำลังใจตัวเอง ไม่มีใครที่จะให้กำลังใจตัวเราได้ดีกว่าตัวเรา ทุกคนจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเรา ถ้าเราพูดแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นในสิ่งที่ดีๆ เราก็พูดดีๆกับตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณเริ่มที่จะพูด อันที่2กอด ว่าจะบอกว่าการกอด เวลานักกีฬาต้องการกำลังใจ จากใครสักคน ต้องการกอดจากของใครสักคนหนึ่ง เวลาคุณร้องไห้ คุณเชื่อไหมว่า กอดที่ทำให้คุณรู้สึกดี กอดที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและเรียกพลังคุณกลับมาคือกอดของตัวเอง คุณลองกอดตัวเองนะคะ มันจะเป็นกำลังใจที่ทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น นี่แหละคือเจ๋งที่สุดของการกอดโดยที่ไม่ต้อง เรียกร้องการกอดจากใคร อันที่3คือการรู้สึกตัวเอง รู้สึก นักกีฬาบางคนเนี่ย เวลาแพ้1ครั้งเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยรู้สึกด้อยค่า ตัวเองไม่มีคุณค่า การแพ้1ครั้ง นั่นตัวเองมักจะหมายความว่าฉันล้มเหลวตลอดชีวิต นั่นมันไม่ใช่ แสดงว่าถ้าใครมีอาการแบบนี้ ใครเป็นลักษณะแบบนี้ แสดงว่าคุณกำลัง ไม่เคารพตัวเอง หรือการเคารพตัวเองค่อนข้างต่ำ self esteem ค่อนข้างต่ำ ดังนั้นมีวิธีการยังไง คุณจะรู้สึกเหมือนคุณขาด คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่มั่นใจ คุณรู้สึกเหมือนคุณด้อยค่า ดังนั้นเราจะต้องมีความรู้สึกที่ดีที่เป็นพลังให้กับตัวเอง นั่นแสดงว่าคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองว่าตัวเองมีดีอะไร ตัวเอง เก่งอะไร ตัวเองโดดเด่นเรื่องอะไร เอาสิ่งนั้นมาสร้างทำให้ตัวเองมีพื้นที่ยืนของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นี่แหละ ถ้าคุณมีสิ่งนี้เมื่อไหร่แสดงว่าคุณเริ่มเคารพตัวเองเท่านั้น อย่าเชื่อในสิ่งที่วาวพูด เอาสิ่งที่วาวพูดไปลงมือทำ แล้วคุณจะเห็นคุณค่าของการรักตัวเอง คุณจะหลงรักตัวเองโดยไม่รู้ตัว นักกีฬาสามารถลองเอา 3 เทคนิคไปใช้ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันค่ะ